แรกครับผม ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะ เป็นยังไงบ้างครับ หายไปจากวงโคจรครับผม ตอนนี้เพื่อนใหม่ๆที่ เข้ามานี่ก็ ถ้า วันอาทิตย์ก็รับของตัวเองก็ไม่เกิน2 คันแล้วครับผมทำเพราะว่าทำคนเดียวก็จะลำบากหน่อยเนาะบางท่านก็ปังอยู่เด้อครับผมบางท่านก็หลับครับผม ทางนี้น้องโบก็หลับ พี่โสพลไล่อยู่แก้วของพี่สากุยหรือเขมร ไปสากุย เดือนหน้าเลยมั้ง บุญเท่าจ้าน้อง บุญนอนจ้าน้องน้อง ไก่ใต้น้ำครับพี่ตวี ต้องยอมรับครับว่าผมไม่มีเวลาทำคลิปครับผมเนาะ ก็นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะ ไปในทิศทางไหนครับผมแต่ว่าก็สู้ ใส่มะพร้าว สวัสดีครับ น้องวิภารัตน์นะครับกำลังใจให้เช่นกันครับผม ก็ได้แต่รอนี่แหละรอยังมีความหวังครับพี่ แต่ก็ชิวๆแล้วแหละทุกวันนี้ บุญรอจะโดยพิมพ์ก็สวัสดีพี่วิภารัตน์ครับผม โอ้สวยศรีสะเกษนี่แหละจะระเนอระเนอไปอย่างนั้นแหละครับผม พิมพ์ก็จานานอบูหลายอย่างน้องชาครับป๋าครับผมขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจครับ นอนหลับฝันดีครับป๋า พี่งาม เพราะว่า ได้เพราะว่าก็จะขึ้นมาเลยครับผมก็จะเห็นเลย พี่แมวก็สวัสดีครับคุณไม้นะครับผมผ่าน น้องผ่าน พี่ไม่ได้เข้าบ้านใครเลยครับผมวันนี้ น้องกิฟก็สวัสดีนะจ๊ะพี่เยาวรัตน์ครับผมพี่ไม้สวัสดีค่ะน้องกิฟ โบนัสก็ เงียบหมดครับวันอาทิตย์นี้แล้วใหญ่แล้วครับผมวันอาทิตย์นี้ถ้ามีงานตัวเองปุ๊บ คือเราต้องเพราะว่าทำคนเดียวนะครับผม แม่บ้านก็จะเป็นตาก มาซื้อกระจกเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปทำงานที่จันทร์ ก็เตรียมของให้เขา พรุ่งนี้เช้าก็จะไปเอาครับผมอันแต่เช้าก็ จะได้ยกของขึ้น ให้น้องๆเข้าไปทำงานที่จันทร์เนาะ น้องกิฟวันนี้เปิดบ้านไหมน้องกิฟ ก็นั่นแหละครับผม เรายังมีความหวังครับผม เรื่อยๆครับ มีงานครับผม ไป ไอ้ชิงริ้วคันหนึ่งเนาะแล้วก็ ไอ้ หน้าดิน พี่แมวก็สวัสดีน้องกิฟครับจ้ายินดีนะขอบคุณกำลังใจเนาะครับผม ก็สู้ให้ถึงที่สุดครับผมสมกับที่พี่ๆเพื่อนๆมาให้กำลังใจจนครบเนาะน้องพัชชา พี่ฐานทิพย์ก็สวัสดีน้องพัชชานะครับผม บุญเก้าสากรอบดุงบอรอบรอบรอบครับผม ฝนตกไหมเนาะสะพานใหม่ น้องกิฟก็สวัสดีพี่ไก่คุณสวยครับ ปาสันติก็สำหรับหัวใจเนาะครับผม คุณสุจิราก็ขอบคุณนะครับน้องวิภารัตน์ครับผม ครับพี่รัชดาพรนะครับผม ไปทำงานที่จันทร์ด้วยครับผม เพราะว่า เรา ไปรับปากน้องๆไว้แล้วเนาะว่าจะเตรียมของเตรียมอะไรให้ก็ นั่นแหละพี่ไก่ก็สวัสดีนะครับพี่สมรักครับผม บัวต่างกาเล็ก เริ่ม ก็มาพบคุยกันยามเย็นเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกัน ในห้องครับผมในคลิปครับผม ถ้าไปเคลียร์จริงๆจังๆนะนั่นแหละเลยครับผมนับไปเลย ประมาณ พี่แมวก็สวัสดีน้องกิฟครับจ้ายินดีนะจ้า เมฆข้างหลังยังขาวอยู่เลยครับผม น้องกิฟก็สวัสดีนะครับพี่สุจิตรา เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวน้องทักหาครับพี่ทวีเนาะ เพราะว่า หน้าไปลองงานที่จันทร์ครับพรุ่งนี้ ให้ทีมงานเขา ไปจันทร์เนาะ มาเนาะช่วงนี้ครับก็ขอให้มันมาเด้อครับผม มีแต่คำต้องให้ก็ทำคนเดียวครับผม เพราะว่าต้องแข่งกับเวลาเนาะ ก็ของผมสวัสดีครับไอทวี นาทีเขาก็ยังขยันเลยเนาะครับผม บางท่านก็โอ้อยู่ป.4 อย่างนี้ก็เป็นเดือนครับผมก็สวัสดีจ้าลูกธิดาคนผู้ให้เดี๋ยวไปเจอกันในห้องครับผมในคลิปครับผมเราก็สวัสดีนะครับน้องเดือนสีเนาะดวงสีนี่แหละเพราะว่าตรวจสอบผ่านแล้วเนาะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับมาส่งพลังบวกพลังใจจ้าครับผมขอตัวครับเนาะกว่าจะเดินทางไปถึงกว่าจะลอกกว่าจะอะไรหลายๆอย่างครับน่าอร่อยเลยครับพี่ไก่ก็สวัสดีนะครับพี่สมรักครับผมบัวต่างกาเล็กเดือนเนาะประมาณนั้นนะครับผมปลายเดือนนี่แหละสวัสดีไอทวีไอทวีก็ทานไว้ครับผมเพราะว่าเหนื่อยเนาะทำงานมาก็ได้เข้ามันมีผลหลายๆอย่างครับผมของผมก็ไรแล้วครับ 2-3 วันนี้น่าจะเพราะว่าน้องๆพี่ๆก็หยุดไปพี่ๆเพื่อนๆครับผมมาช่วยเนาะก็ทำให้เต็มที่ครับผมถึงจะตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จเนาะก็ผมก็ค่ำคืนนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับผมหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับจากพี่ๆเพื่อนๆครับผมมาช่วยเนาะก็ทำให้เต็มที่ครับผมถึงจะตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จเนาะก็พี่ๆน้องๆที่เขาตั้งหลังเนาะหลังจากเมื่อพี่เต้ได้เปิดบ้านบ้างไหมเนาะครับผมทำไมไม่เห็นแจ้งอะไรมาเลยเนาะครับของผม พอดี เดี๋ยวต้องไปลองครับผมพี่วิภา น้องวิภารัตน์ก็สวัสดีทักทายรอบห้องครับ คุณสุจิตราสวัสดีพี่ไม้ครับ กันยาครับผม ประมาณกันยานี่แหละ เพราะว่าเขมรน่าจะ ตุลาครับผม เขมร ตุลาประมาณ 10 11 นี่แหละมั้ง จำบ่ได้ อ่านบ่ถืก น้องปัชชาก็สวัสดีพี่ปรีชาครับผม น้องปัชชาสวัสดี น้องสาวลาพี่รัชดาพรนะครับผม ครับ น้องสาวลาวก็สวัสดีน้องปัชชาครับผม เป็นยังไงบ้างเนาะ หลายๆ ท่านหมานไหมเนาะ น้องปัชชาหมานไหมเนาะ ที่ นาเงียบมากครับ น้ำไม่มีเลย แม่จะใส่ปุ๋ยใส่อะไร ครับผม น้องสาวลาวก็สวัสดีพี่ทันที เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ อยู่แบบนี้ครับผม ไม่